สวัสดีนะครับเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 8 มกราคม 2568 ถ้ามองผิวเผินแล้วข้าวจะสวยนะครับ แต่ตอนเนี้ย มีแมลงบั่ว เริ่มมารบกวน แปลงนาของเราแล้วนะครับ ขนาดเราฉีดยาทุกระยะนะครับ แต่ก็ต้องมีบ้าง เป็นธรรมดา แต่เราก็ต้องป้องกัน ช่วงมา 30 วัน ก็ฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดทั้งยาแมลงบั่วยาเชื้อรา แล้วก็ยาฆ่าแมลงทั่วไปครับ ถ้าเกิดเราไม่ ฉีดยาป้องกัน มันจะมีเยอะนะครับ มีมาก บางทีเรารักษาไม่ไหว ข้าวก็จะ เหมือนเขาโดนทำลายย่อยไปครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่า เวลาแมลงบั่วมันลงแล้ว ผลเป็นยังไง เดี๋ยวผมหาแป๊บ เนี่ยครับท่าน เป็นต้นเรียวเล็กๆเหมือนหลอดหอมเนี่ยเห็นไหมครับ ต้นนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยเขาจะเลี้ยวหลอดหอมมาอย่างนี้เลยเนี่ยแมลงลง นี่คือแมลงบั่วนะครับ หักทิ้งได้เลยครับเนี่ยหลุดเลยเห็นไหม ทิ้งเดี๋ยวเขาแตกใหม่ครับไม่เป็นไร แต่ตัวนี้เสียหายไปแล้ว นี่คือแมลงบั่วลงครับเสียหายไปแล้ว ดึงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแตกใหม่ นี่ครับ ที่เขาเรียกเป็นหลอดหอมหลอดหอมที่ชาวบ้านเขาเรียกทั่วๆไปเป็นอย่างนี้ครับ แต่เดี๋ยวเรา จะต้องฉีดยาหลังจากหว่านปุ๋ย เพราะช่วงนี้เรารอหว่านปุ๋ยอยู่ครับยังไม่ถึงเวลาประมาณ 45 วัน วันนี้ก็ 44 วันแล้วครับพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ขึ้นน้ำ ให้ทั่วแปลงนาเลยครับ แล้วพรุ่งนี้ใส่ปุ๋ย ครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายแล้วครับ แล้วหลังจากนั้น 3 วัน ก็คือ48 วัน เราต้องฉีดยา เราต้องฉีดยาให้ครบเลยครับทีนี้ ทั้งยาแมลงยาเชื้อรา ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราดูผิวเผินมัน เราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามีแมลงบั่วลง เดี๋ยวดูนี่ก็ใช้โอ้โหเนี่ยหลายต้นเลย ครับเห็นไหมท่านเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดึงเลยครับ นี่คือแมลงบั่วนะครับลง แต่เพื่อนไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ยคือต้นนี้เสียหายไปแล้วแต่เดี๋ยวเขาแตกยอดมาใหม่ไม่เป็นไร เราต้องรู้ครับถ้าเกิดเราไม่รู้ เราก็จะป้องกันไม่ถูก เดี๋ยวชม วิวสวยๆก่อน ถ้ามองพี่เผินจะไม่รู้เลยนะครับว่ามีแมงบั่วลง ส่วนใหญ่ผมก็จะฉีดยาป้องกันไปแล้วนะครับช่วง 30 วัน ผมฉีดแต่15 วันแล้วครับผม15 วันฉีด 30 วันฉีด แล้วก็ 48 วันฉีด ป้องกันเลยครับ เราฉีดยาอีกประมาณ2 ครั้ง ไม่รวมครั้งที่จะถึงนี่นะครับ คือฉีดตอนช่วงข้าวแบบ ตั้งท้องครับ ตั้งท้องต้องฉีด แค่นี้ฉีดยาเชื้อราครับ ฉีดยาเชื้อราครั้งหนึ่ง แล้วตอนข้าวออกสุดแล้ว ข้าวออกสุดแล้ว สลัดเกสรแล้ว เราต้องฉีดอีกครั้งนึงครับ กันเราใส่อะโมเล่เลยครับผม เม็ดเขาจะได้ ไม่ลายไม่ดำไม่ด่าง เม็ด เขาจะใส เมล็ดข้าวแกร่งครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำ ผลผลิตก็ลดลงนะครับ นี่ครับ ไปชมแปลงนาได้สวยก่อน ตอนนี้น้ำยังแห้งอยู่นะครับ นี่ครับน้ำแห้ง เดี๋ยวใส่วันนี้ครับ เดี๋ยวหลังจากถ่ายเสร็จก็จะเติมน้ำนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ ให้เขามาใส่ให้เขามาหว่านปุ๋ย แปลงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่มีแบบ ปะปาย มีนิดหน่อยครับผมพอ ก็ต้องเดินหากว่าจะเจอ แต่ต้องหาจนเจอจะได้เอาให้ดูครับ นี่ปล่อยน้ำแห้งมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะเติมวันนี้ นี่ครับน้ำแห้ง รากข้าวก็ขึ้นขาวเลยนะครับ อย่างเงี้ยดีครับผม ข้าวแตกกอดีแล้วแมลงไม่รบกวน แต่ก็อดไม่ได้ครับ อดที่จะมีมั่งไม่ได้ ก็คือไม่เสียหายมากครับผมแก้ไขได้ นี่ให้ดูที่ นาเขาแห้ง แล้วรากเขาจะขาวเลยครับ เดี๋ยวนี้ เติมน้ำ พอเติมเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้หว่านปุ๋ย ข้าวเขาจะ กินปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ แมลงบั่ว รบกวนแปลงนาเรา เห็นไหมเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นหลอดหอมที่ชี้เงี้ย แปลงนี้ก็มี แต่น้อยครับผม แต่ก็เดินหาจริงเราก็จะเจอ นี่ดึงนะครับ ดึงทิ้งเลย เดี๋ยวก็แตกใหม่ เดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ครับเดี๋ยวใส่ปุ๋ย ใส่น้ำใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ เอาให้ชมนะครับผม44 วันวันนี้ พรุ่งนี้45 วันใส่ปุ๋ย 48 วันฉีดยา และหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชม เป็นระยะระยะนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากสวัสดีครับ